สวัสดีครับ Sara Consult สื่อสร้างสรรค์สู่งานเพิ่มผลผลิต วันนี้เรามาเรียนรู้การใช้งาน Line Official Account หรือ line oa ที่เรารู้จักกัน ด้วยฟังก์ชันพื้นฐานว่าเขาใช้งานกันอย่างไร เพื่อให้ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพและเต็มประสิทธิภาพ ไม่ยากเลยนะครับ เรามาเรียนรู้กันไปดูกันเลยครับ เริ่มต้นด้วยการเปิด Google ขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Line Official Account หรือ Line Official ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็คลิกตัวนี้เลยนะครับ Line Business ID ก็ได้นะครับปึ๊บเข้ามาตรงนี้ เราก็คลิกตรงสีเขียว ตรงด้านนี้เข้ามา แล้วมันก็จะขึ้นตรง Line ของเรานะครับ แล้วก็กดโอเคเข้าไปเลย เมื่อเข้าไปแล้วนะครับ อันนี้คือบอทหรือไลน์ที่ผมสร้างเอาไว้นะครับ เยอะแยะมากมาย แต่ในที่นี้เราจะมาสร้างกันใหม่ แล้วก็ลองมาดูว่า ไอการใช้งานเนี่ย ต้องใช้งานอย่างไรบ้างนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ที่ผมสร้างไว้แล้วลองไปดูกันนิดนึง ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตัวที่เราสร้างไว้แล้วนั้น มันก็จะประกอบไปด้วยฟังก์ชันตัว Broadcast ตัวนี้นะครับ ถ้าเรา คลิกไปนะครับสมมติเราสร้างมาแล้วเนี่ย มันก็จะมี Broadcast ตัวนี้ คือเราต้องการที่จะยิงข้อมูลไปให้กับสมาชิกหลายๆคนพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็มาที่ create นะครับ new ตรงนี้คือสร้างขึ้นมาใหม่ ด้านขวามือนะครับก็จะเป็นหน้าจอของผู้รับ นะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นส่วนเนื้อหา ที่เราจะต้องกรอกข้อมูลลงไป มีหลายแบบนะครับ มีทั้ง Survey มี voice message นะครับ มี Wi-Fi video มี rich message มี photo มีคูปอง นะครับ แล้วแต่ นะครับรูปแบบของไฟล์ที่เราต้องการ แล้วก็มีอีโมจิ เพื่อจะมาตกแต่งข้อมูล ให้ดูสวยงามน่าอ่านมากยิ่งขึ้น นะครับ แล้วเราก็ส่ง นะครับ เพียงเท่านี้เอง ผู้รับก็จะได้รับข้อมูล พร้อมๆกันนะครับ นี่ผมลอง พิมพ์ให้ดูนะครับว่าข้อมูลมันจะเรียง กันแบบนี้นะครับ ไม่ยากเกินไปนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นส่วนของการ อีกหลายๆเมนูนะครับ ให้เราเลือกอย่างเช่น ตัวแชท นะครับ เมื่อเราส่งไปแล้วเนี่ย แล้วก็จะมีผู้รับบางคนอาจจะมี feedback กลับมา ตอบกลับมา เราก็สามารถจะไปดูได้ว่าสมาชิกของเราเนี่ยส่งข้อมูลหรือข้อความอะไรมาให้เรา เราก็อาจจะตอบ เป็นรายบุคคลได้นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอีกเมนูหนึ่งคือ ตัวโปรไฟล์ของเรานะครับ ว่าข้างในนั้นมี profile page setting อย่างไรบ้างนะครับ โอเคอีกเมนูหนึ่งก็คืออย่างเช่น ตัว ส่วนของ Insight ก็คือการวิเคราะห์ การตอบกลับของสมาชิก แล้วก็ข้อมูลทั่วๆไปนะครับ เพื่อใช้ในการปรับปรุงงาน ในส่วนของ Line Official ของเรานะครับ เพื่อให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ทีนี้มาในส่วนของคูปองเนี่ย มันก็จะมีอีกเมนูย่อยก็คือการทำ Survey ให้กับสมาชิก แล้วถ้าเราจะต้องการทำเราก็มาที่ Create New ทางด้านขวามือ สีเขียวนะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลที่เป็น Basic Setting เข้าไป ว่าจะใช้ชื่อคูปองอ๋อโทษจะใช้ชื่อ Survey นี้ว่าอะไร จะให้มันทำงานตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็อัปโหลด Image ภาพที่ต้องการเข้าไปนะครับ แต่ทีนี้เราก็ ลองพิมพ์ดูว่า ลองตั้งชื่อ ตัว Survey นี้ว่า เป็นแบบสำรวจความคิดเห็นนะครับ แล้วก็ลองกำหนดวันที่เริ่มต้น แล้วก็วันที่ที่จะให้มันสิ้นสุดนะครับ ส่วนรูปภาพก็คลิก แล้วก็อัปโหลดภาพ จากเครื่องคอมของเราเข้าไปได้เลย นะครับ ส่วนข้อความ ตรง definition ตัว Survey เนี่ย เราก็จะอธิบายบอกไปด้วยว่า Survey ของเราเนี่ยเป็น Survey เกี่ยวกับอะไร เพื่อให้ผู้กรอกข้อมูลเนี่ยเข้าใจ วัตถุประสงค์มากขึ้น นะครับ ก็เป็นภาษาไทยก็กรอกไป ให้กระทัดรัดนะครับ ตัวอักษรจะต้องไม่เกิน จำนวนที่เขากำหนดไว้นะครับ หลังจากนั้นก็มาเลือกตัว ไอคอน ที่จะโชว์นะครับ ตัว template ให้ไว้แล้ว หรือเราต้องการจะสร้างใหม่ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นก็มี การกรอกข้อมูลเพิ่มเติมอย่างเช่น อยากให้เราใส่เว็บไซต์ หรือ ข้อมูลอื่นเราก็สามารถคลิกได้นะครับ อย่างเช่นตอนท้ายถ้าเขา กรอกเสร็จแล้วเนี่ยเราอยากจะให้มีข้อความไปบอกเขาว่ายังไง อย่างเช่นไปบอกว่าขอบคุณ ก็สามารถที่จะพิมพ์เข้าไปได้นะครับ เพียงเท่านี้ก็จะเป็นการส่งข้อมูลหรือข้อความสุดท้ายหลังจากที่ เขากรอกข้อมูลให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นการเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการตั้งคำถาม แล้วก็คำตอบให้ผู้ตอบเนี่ยได้เลือก อันดับแรกเราจะต้องเลือกก่อนว่าเราจะให้เลือก ผู้ตอบเนี่ยให้เลือกเพียง1คำตอบหรือ หลายคำตอบนะครับ สมมติว่าเราเลือกเพียง เราต้องการให้ผู้ตอบเนี่ยเลือกเพียงได้1คำตอบเท่านั้นนะครับเราก็เลือกคลิกไป หลังจากนั้นก็มาตั้งคำถามนะครับ เราโอเคเราก็มาตั้งคำถาม ตามที่เราต้องการว่าอยากจะให้ถามว่าอะไร แล้วก็คำตอบที่ 1 คืออะไรคำตอบที่ 2 อะไรแล้วก็พิมพ์ลงไป นะครับ ถ้ามีรูปภาพก็ add รูปภาพเข้ามา ก็เป็นอันนั้นสิ้นสุดนะครับ หรือถ้ามีอีกเราก็สามารถที่จะเพิ่มอีกได้ นะครับ เพียงเท่านี้เอง รูปแบบของการทำ survey ก็จะ ไม่มีอะไรมากนะครับแต่ในที่นี้เนี่ยผมยังไม่ได้ add รูปภาพ เพิ่มรูปภาพเข้าไป ผมก็เลยต้องกลับมา เพิ่มรูปภาพนิดนึง เมื่อมัน browse นะครับไป การหา รูปภาพแล้วเนี่ยเมื่อกดกลับไปแล้วเราก็ไปหารูปภาพ แล้วขนาดที่เราต้องการเราก็ เลือกนะครับ สมมุติว่าผมเลือกภาพนี้นะครับ ก็ จัดขนาดตามต้องการนะครับ แค่ไหนถึงจะเหมาะสม แล้วก็เลือกไป นะครับ มันก็จะครบตามความต้องการของการทำ Survey ทั้งหมด แล้วก็กด next นะครับ ก็เป็นอัน มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมก็ไม่มีก็ถือว่าเป็นการ save นะครับ หรือเราจะ save draft ไว้อีกก็ได้ เพื่อมาทำเพิ่มเติม เราต้องการที่จะ edit แก้ไขครั้งหน้าก็สามารถทำได้นะครับ โอเค สมมุติเรากลับไปที่ตัว Broadcast แล้วก็ ต้องการที่จะส่งข้อมูล ตัว Survey เมื่อกี้นี้นะครับ แล้วก็ไปที่ในส่วนข้อ ปุ่มที่ให้เลือก Survey แล้วก็เลือก Survey นั้นที่เราทำเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นอันสิ้นสุด แล้วก็กดส่งได้เลย แต่ในที่นี้ผมไม่ได้กดส่งนะครับ โอเค นี่ก็เป็นแสดงวิธีทำ Survey แล้วก็วิธีส่ง Survey ให้ทุกคนเห็นนะครับว่า เราสามารถที่จะส่งให้กับสมาชิก ได้อย่างไรนะครับ โอเค สมมติว่าผม save draft ไว้ก่อนแล้วกันว่าผมจะส่งในครั้งหน้านะครับ ก็สามารถที่จะกด ตรงนี้นะครับ save draft ได้เลย โอเค ปึ๊บ กด save เข้าไปนะครับ มันก็จะ เก็บข้อมูล เอาไว้สำหรับที่เราจะ edit ได้นะครับ เพียงเท่านี้เองนะครับ โอเค มาในส่วนของ Chat Screen Chat Screen เนี่ย ก็จะเป็นการตั้ง ตัว Message ที่ให้ ผู้ที่สมัครเป็นสมาชิกเนี่ยได้เห็นในครั้งแรกทันทีที่สมัคร แล้วก็พิมพ์ข้อมูลหรือข้อความที่ต้องการที่จะให้เขาเห็นในครั้งแรกเข้าไป มันก็จะเด้งอัตโนมัติ เป็นบอทได้เหมือนกันนะครับ อีกอันหนึ่งคือการทำ Rich menu ก็ไม่ยากก็มากดที่ด้านขวามือ เลือก Rich menu ก่อนนะครับ ตั้งชื่อ เสร็จก็กำหนดขอบเขตวันแสดงผลและวันสิ้นสุด นะครับ หลังจากนั้นก็มาเลือกตัว Select template เลือก template ที่เราต้องการว่าอยากจะให้มีกี่แถวกี่ปุ่ม หลังจากเลือกได้แล้วเนี่ย เราก็จะต้องสมมติผมเลือกอันนี้ 3 แถวนะครับ หลังจากนั้นก็ มาเลือกตัว รูปแบบหรือการทำสีให้มันครบ หรือรูปภาพก็ได้นะครับ สมมติว่าเรา add รูปภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะมาขั้นตอนต่อมาคือการสร้างความสำคัญ ลิงก์ข้อมูลในกรณีที่ผู้ใช้กดไปแล้วเนี่ย จะต้องไปอย่างไรนะครับทำอย่างไรบ้าง ในที่นี้เราจะเลือกลิงก์นะครับ อันแรกเนี่ยสมมติว่าปุ่ม A B C นะครับ3ปุ่ม ปุ่ม A เนี่ยเราสร้าง condition เงื่อนไขไว้ว่าเป็นลิงก์แล้วกัน แล้วเราก็ไป copy URL ที่เราต้องการ มาวาง อย่างเช่นเราทำฟอร์มแล้วก็คลิก URL ฟอร์มมาวาง แล้วก็ ใส่ข้อมูล รายละเอียดอีกนิดนึง อธิบายให้ผู้ใช้เห็นนะครับ ว่ามันคืออะไร เพียงเท่านี้เองนะครับ rich menu หรือต้องการจะเป็นรูปภาพหรือเป็น รูปแบบอื่นๆ ก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับ อย่าลืมนะครับ เรามี 3 ปุ่มด้วยกันมี A B B มี C ก็ทำให้ครบทั้ง 3 อันนะครับเพียงเท่านี้เราก็จะได้ rich menu โอเค เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการทำงานการใช้งานของ Line Official Account นะครับ ไม่ยากเกินไปเลยใช่ไหมครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ